สวัสดีค่ะ ดิฉันอรรินทร์ยมกุลนะคะ จากรายการบางกอกสนทนาค่ะ วันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคมนี้นะคะ วิทยุครอบครัวข่าวเราก็จะจัดกิจกรรมค่ะ เราจัดกิจกรรมก็คือ ยู แอนด์ ไอ นะคะ เป็นเทใจให้น้องไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ เราจะไปมอบความรักนะคะ ไปมอบไออุ่น ไปมอบกอดให้กับน้องๆ ด้วยวิธีก็คือว่าเราเนี่ยจะไปช่วยน้องๆที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เขาจะได้มีกำลังใจที่จะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆค่ะ เราร่วมกับสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะคะ ซึ่งก็วันนี้ค่ะ ดิฉันอรรินทร์ยมกุลก็อยากจะขอฝากตุ๊กตาน่ารักน่ารักตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ อาจจะหลายตัวสักนิดนึงนะคะ น้องๆก็จะได้ไปกอดจะได้ไออุ่นกันนะคะ เพื่อเป็นตัวแทนความรักนะคะ ความห่วงใยจากเราผู้ประกาศทุกคน ขอเป็นตัวแทนคนหนึ่งด้วย ส่งความรักไปให้น้องๆนะคะ แล้วก็สำหรับคุณผู้ฟังที่สนใจจะเป็นตัวแทนของพวกเรานะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หก ค่ะ